ริง ๆ แล้วเนี่ย วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้ยินข่าวว่า มีใครบางคนโดนทนายเทเหรอ ทนายเขาไม่ไปเหรอ อ๋อ ได้ยินเขาบอกว่าทนายเขาไม่ไปนะ เอ็มโมบายสวัสดีครับผม เห็นว่าทนายเขาไม่ไป พรุ่งนี้มีคดีที่มุกดาหารนะ ดาวพลูโตเหรอ เออ อยากจะเข้าไปฟังอยู่นะ ชวนสองผัวเมียสวนยางไปเที่ยวมุกดาหารบอกเนี่ย ไปนั่งกินลมชมวิวอยู่แถวนั้นนะ มันต้องจ่ายเงินนะ มันต้องจ่ายเงิน ค่าแพ่งใช่ไหมล่ะ เออ ค่าแพ่ง จ่ายเท่าไหร่ 6-7 หมื่น 6-7 หมื่น ต้องหาเงิน 6-7 หมื่นไปจ่ายอะ เวรกรรมอยู่นะ ซื้อที่ดิน 400,000 ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินหมดไปแสนกว่าบาท ปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นหวาย ปลูกต้นทุเรียน ปลูกข้าว ขุดสระ ขุดสระ 35,000 นี่ค่าศาลต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะ 200,000 เหรอ โอ้ นี่คนมีบุญ คนมีบุญหรือคนไม่มีบุญ เออ 200,000 โอ้โห โอ้โห โอ้ย พี่น้องเอ๋ย แล้วทีนี้ค่านั่นน่ะ ค่าปรับ เออ 6-7 หมื่น โอ้โอ้ โอ้โอ้ พี่น้องเอ๋ย <laughs> หัวเราะทีหลังดังกว่าหรือเปล่าวะ นั่นแหละ ทนาย ได้ยินข่าวว่าทนายก็ไม่ไปอีกนะ เออ จะชนะใสๆ <laughs> เออ ไอเรื่อง 5 ไร่นะ พรุ่งนี้ 5 ไร่ใกล้เขาเลียงซานนะ 5 ไร่ใกล้เขาเลียงซาน เออ มันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ก็จะมี <coughs> เขาไม่สนอยู่แล้ว คุณทีน่า เขาเอาตัวรอดอยู่แล้ว เขาไม่ได้ เขามีแต่ได้อย่างเดียว ทนายเนี่ยมีแต่ได้อย่างเดียวครับผม เขาไม่ได้สน เขาไม่ได้ไปติดคุกด้วย <laughs> เออ ไม่เหมือนทนายของอียานน่ะ ไม่เหมือนทนายตั้มของอียานน่ะ เป็นทนายยังไงพาตัวเข้าคุกนี่วะ ทนายมึงเก่งๆ เนาะ เป็นทนายแต่พาตัวเองเข้าคุกเนี่ย <laughs> แหม ชมหน้าชมหลัง ชมตลอด ทนายกูเก่ง ทนายกูเก่ง ทนายอียานเนี่ยยังไม่ออกจากคุก ยังไม่ได้สู้เลยนั่นเนี่ย ยังไม่ได้สู้ก็ติดคุกรอแล้ว <laughs> เออ ขนาดยังไม่สู้ได้ติดคุกรอแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลยนะ เออ คือปกติทนายทั่วไปเขาจะไม่เอาตัวเองเข้าคุกนะ แต่ทนายมันเก่งไง เข้าคุกรอแล้ว ยังไม่ได้สู้ด้วยซ้ำ <laughs> ก็ฮาดีนะ ใครบางคนเรียกอะไรไปนะ 10 ล้าน 3 แสนน่ะ ยังไม่ได้กับเขาสักแดงหนึ่งนะ เออ นี่ทะเลาะกันแล้วนะ ไอ้คนหนึ่งล้าน 2 คนหนึ่งล้าน 3 นี่ทะเลาะกันแล้วนะ ทะเลาะกันแล้ว เรียกค่าเลี้ยงดู 4,000 5,000 อะไรไม่รู้ เรียนปริญญานี่ต้องจ่ายเป็นหมื่นนะ เออ ยังไม่ได้เงินสักแดงเดียวนี่ทะเลาะกันแล้ว <laughs> ทะเลาะกันเรื่องเงินแล้วนะ ยัง คือไม่ได้มี สองคนนี้ไม่ได้มีใครบอกว่าจะทำนั่นทำนี่ให้กับของรักของเขานะ โอ้ จะทำศาลาใหม่เล็กๆ จะซื้อผ้าใส่ดีๆ สวยๆ งามๆ น่ารักน่ารัก สีชมพูอะไร ไม่มีใครมีนโยบาย ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่มี ยังไม่มีว่าจะทำนั่นให้ของรักของเขาใหม่ ทำหลังคาใหม่ ไม่มี ทำหลังคาสวยๆ ให้ ไม่มี ตอนนี้ทะเลาะเรื่องเงินแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเกาะลูกหากินหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกาะลูกหากินหรือเปล่า ตอนนี้ขายของไม่ออกแล้ว ผู้หญิงก็ไปขายผ้าขายเพื่ออะไรก็ขายไม่ออก ไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนซื้อแล้ว คนหนึ่งก็ขายหน่อไม้ <coughs> คุณยูโรสวัสดีครับผม คือตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องเงินกันแล้ว เริ่มมีปัญหาเรื่องเงิน มันก็มี อันนี้เล่านิทานให้ฟังนะ มันก็มีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเขาทยอยจ่าย เรื่องห้าไร่ใกล้เขาเลียงซาน เขาจะเอาเงินที่ไหนมาทยอยจ่าย ก็เอาเงินจากผู้ชายนั่นแหละมาทยอยจ่าย เอาเงินจากผู้ชายทยอยจ่าย เพราะว่าต้องส่งลูกเรียนเดือนละหมื่น ผู้ชายนะ ผู้ชายต้องให้เดือนละหมื่น จะเพิ่งไปคิดขนาดนั้นหรอก 4,000 นี่ยังไม่ได้เลย 4,000 นี่ยังไม่ได้เลย นี่เห็นไหม มันจะมีการรีบเร่ง เพราะว่าเขาต้องหาเงินทยอยจ่ายแน่นอน เขาต้องหาเรื่องไปทยอยจ่าย จะบอกว่าเขาไม่มีรายได้อะไร ก็ไม่ได้แหละ ก็ไม่ได้แหละ นางทองอยู่ในนิทานเรื่องนี้จะบอกว่าไม่มีรายได้ ไม่ได้นะ เพราะเขาเป็นแม่ค้า เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ เขาได้เงิน เอา statement ไปยืนยันก็ได้ แล้วก็เขาเป็นคนดังด้วยนะ เขาเป็นคนดังด้วย เขาออกรายการโหนด้วย โหนกระสือหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาเป็นคนดัง เขาขายของ เขามีรายได้ statement โอ้ เดือนหนึ่งหลายหมื่นหลายแสน เพราะว่าเขาเคยนั่นอยู่ เขาเคยมีคดีกับไอ้ขาลีบอยู่ เขาเคยมีคดีกับไอ้ขาลีบอยู่ แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนดัง เขาออกรายการโหน ออกรายการโหนกระสือ แล้วเขาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เลยได้เดือนละแสนสองแสน statement น่ะ เออ นั่นแหละ เพราะว่าตอนไปสู้กันกับไอ้ขาลีบอ่ะ เขาบอกเขาเรียก โอ้ย 200,000 300,000 200,000 300,000 เลยนะ เขาเป็นคนมีชื่อเสียง เขาเป็นคนดัง เขาเป็นคนมีเงิน เขาเป็นคนดัง เขาเป็นคนมีเงิน เขาเป็นคนมีชื่อเสียง เขาออกรายการโหน ทีเนี้ย อยู่ในศาลไคฟง เขาจะมองว่า เอา คุณเป็นคนดัง คุณเป็นคนมีเงินนี่ แล้วพรุ่งนี้คุณจะไปทยอยจ่ายไม่ได้นะ คุณจะบอกว่า อ๋อ คือขอทยอยจ่ายได้ไหม แบบ หนูไม่มีตังค์ หนูไม่มีเงินค่ะ หนูเป็นคนยากจน ข้นแค้น หนูไม่มีจะกินค่ะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่ได้นะ ไม่ได้ จะไปอ้างอย่างนี้ไม่ได้นะ จะไปอ้างอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเคยมีคดีอะไรไม่รู้แหละ เขาเรียก โอ้โห เรียกกับไอ้ขาลีบอะ ขาลีบไหนก็ไม่รู้นะ โอ้โห 200,000 300,000 400,000 ไง หนูเป็นคนดัง หนูเป็นคนออกโหน